สวัสดีครับ พบกับน้าเอกแล้วนะครับ จากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้เรา ลูกค้าช่วงเย็นนะครับน้าเปิ้ล Pajero Sport สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เข้ามาใส่ อุปกรณ์ เพิ่มเติมนะครับ เป็นกล่อง CarPlay Hibox ตัวนี้มี HDMI out ต่อออกจอเพดานได้นะครับ หน้าตากล่องก็ประมาณนี้เราติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ สายก็เสียบช่อง ยู เอส บี ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย HDMI นะครับ ต่อขึ้นไปบนจอเพดาน สายนะครับเราเสียบขึ้นไปไว้บนบอร์ดเลยนะครับ เพราะนั้นจะไม่มีสายเกะกะอ้อมลงมา โอเค การใช้งานนะครับ ตัวกล่องสามารถใส่ซิมได้ แล้วก็ใช้ hotspot จากมือถือก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็ใช้ hotspot อยู่ การต่อเชื่อมต่อนะครับ ก็แค่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวจอที่รองรับ CarPlay เนี่ย ใน Pajero โฉม สองสิบถึง ยี่สิบสาม ปัจจุบันเนี่ยมันรองรับอยู่แล้วนะครับ โอเค มาดู YouTube ไม่มีโฆษณาเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ค้นหา ร้องข้ามกำแพง อ่า นี่ ดูความละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าโอเคเป็น หนึ่งพันแปดสิบ อยู่แล้วนะครับ โหมดกล้องนะครับ พอโหมดกล้องก็ยังทำงานตามปกติ เสียงก็ยังรันอยู่ จอเพดานก็เล่นอยู่นะครับ แบบนี้เลย
ผมรู้สึกเหมือนผมอยู่โรงเรียนครับ มีผู้ปกครองพาลูกมาสามคน
ฉันพาลูกมางานวันเด็กจ้ะโดยที่ไม่มีศิลปิน
ดูกันชัดๆแบบนี้นะครับ
วันนี้คิดยังไงครับมาร้องเพลงอยู่หน้ากำแพงครับ
ปึ๊บ
ไหนๆเนี่ยกรรมมันจะตามสนองเนี่ยเอาสนองให้ชาตินี้ไปเลย
ตัวนี้ล็อกอินได้ด้วยนะครับ โอเคมีดูทีวีออนไลน์ อันนี้ตอนนี้เราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ช่องสาม
ติดแต่ก่อนต้นปีแก้ว
ครับ กินกาสลอง
เฮาต้องการยังไง เฮาจะไปบอกเอง
เดี๋ยวลอง reboot แอปนิดนึงนะครับ reboot กล่องก่อน เอาเวลาเราเวลา reboot กล่องนะครับ ถ้าเกิดอาการเอ๋อเนี่ยเราก็แค่ถอดสาย ยู เอส บี แล้วเสียบเข้าไปใหม่ ดูทีวีออนไลน์ทีนึง นี่ครับดูได้เลยนะฮะแบบนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
พอมีภาพจากกล้องมุมอื่นไหมฮะเผื่อว่า เช็ครถแถวนั้นนะครับ
เปลี่ยนช่องก็ลากลงมาครับให้กด back ดูช่องวัน นี่ก็รับชมได้นะครับ กีฬา ช่องโดนโดนล็อกอีกแล้วนะครับ ก็จะมี Netflix เล่นได้นะครับ YouFlix YouFlix ก็เป็นแอปดูหนังออนไลน์ กังฟูฮัสเทิล คนเล็กหมัดเทวดา
พี่แม่ช่วยแก้แบบให้หน่อยสิอยากเอาหน้ามาแบบให้เห็นโมะเลย
นะครับ แบบนี้ กดดูกล้อง ก็ทำงาน จอเพดานก็ดูได้รถวิ่งดูได้นะครับไม่ต้องปลดล็อกอะไรทั้งสิ้นเลย จอเพดานก็ดูได้พร้อมกันแบบนี้เลยครับ ต่อสำหรับลูกค้าสมาชิกที่ใช้ Pajero Sport สองพันยี่สิบ ถึงโฉมปัจจุบันนะครับ ถ้าอยากใช้จอเดิมอยู่ในระบบนี้นะครับก็จะมี ที่ร้านเรานะครับก็จะมีเรื่องของกล่องปลดล็อกจอ Android ที วี นะครับใช้จอเดิมต่อที่สองก็จะเป็นกล่อง CarPlay แบบนี้นะครับแล้วต่อที่สามก็จะเป็นการเปลี่ยนจอ Android ไปเลยนะครับ การเปลี่ยนจอ Android ข้อดีคือจอไม่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นภาพชัดกว่านะครับเพราะจอมีความละเอียดสูงกว่า แบบนี้ ก็ขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับนำรถมาติดตั้งนะครับสนใจติดตั้งติดต่อได้เอกครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับหน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้าหรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มบมสิบแปดได้ครับ งานติดตั้งนะครับไม่มีการตัดต่อสายไม่มีการดัดแปลงใดทั้งสิ้นเลยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เราร้อยขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็เสียบบนบอร์ดของตัวจอเลย เพราะฉะนั้นด้านข้าง
ของดีเหรอว่าไอ้ตื่นฮะ
จะไม่มีสายโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ
ที่ไม่ยอมจ่าย
กล่องก็จะเก็บไว้ด้านข้างทางนู้น เก็บรัดสวยงามแปะกาวสองหน้าแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย
ไม่ได้ตามไม่ได้ การพระหัสเสาจุดจ่ายนะให้มันรู้สักว่าใช้แบบบัญญัติบัญญังเดี๋ยวกูจะให้ขุดหมอใช้เองอ่ะ
แบบนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กลางขึ้นไปเลย